ก็โอเคฮะ happy ดีแล้วก็ คือหลักๆตอนนี้เราทำงานหนักมากก็เลยอาจจะแบบห่างๆบ้างไม่มีเวลาเจอกันเพราะว่าทำงาน คือคิวตอนนี้ไปถึงมิถุนาเนี่ย ก็คือเต็มหมดแล้วเต็มแบบเต็มในทุกวัน บางวัน ไม่ใช่บางวันดีกว่าเกือบทุกวันอาจจะ2งาน
เขามีน้อยใจบ้างไหมแบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลาทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มันมีบ้างมันเรื่องปกติครับเพราะว่าเรา คือเราก็บอกว่าโฟกัสของเราตอนนี้ชีวิตคืองานซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเรารับผิดชอบคนเยอะ พนักงานบริษัทอีกประมาณ40คนไหนจะนักดนตรีอีกตั้ง10กว่าชีวิต บริษัทเกมที่เปิดใหม่อีกแล้วก็ทำอะไรอีกหลายอย่างแล้วก็ตอนนี้ออฟฟิศกำลังย้ายด้วยเรากำลังขยับ ย้ายจากออฟฟิศเดิมไปออฟฟิศใหม่มันก็จะยิ่งยุ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าเราต้องดู detail ทั้งหมดในการสร้างในการ renovate ออฟฟิศใหม่ในการตกแต่งในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆโหตอนนี้ยุ่งสุดๆเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ move ออฟฟิศใหม่เนี่ย น่าจะ1พฤษภาคมนี้เราจะเริ่มทำงานออฟฟิศใหม่กันแล้วก็คือย้ายคน40คนนะโอ้โหคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว40คนไปพร้อมกันไหนจะอุปกรณ์ต่างๆก็ตอนนี้ก็จะยุ่งมากครับแล้ว ก็ ไม่ค่อยมีเวลาเอาจริงไม่ค่อยมีเวลาเวลาน้อยมากเลยอย่างเสร็จงานวันนี้ก็ต้องต่ออีกเสร็จงานตี 2ตี 3อะไรเงี้ยครับ
อันนี้ขออนุญาตถามเป็นคนนอกวงการหรือในวงการ
นอกครับนอก
ตอนนี้เรียกว่าแฟน
ก็ ถ้าจะพูดอย่างนั้นมันก็ได้นะมันก็ต้องถามเขาด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราก็มันก็คุยกันมาระยะหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกว่าโอเค เราคุยกับคนนี้เรารู้สึกว่าโอเคเราสบายใจแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้ปวดหัวเพราะว่าส่วนใหญ่อะณตอนนี้นะมันยังไม่ได้มีเรื่องปวดหัวถูกไหมเพราะว่ามันก็คือเพิ่งเริ่มคุยเริ่มศึกษาแต่เราก็ไม่รู้ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะเข้าใจกันแบบนี้ไปตลอดไหมเพราะว่า พอมันโตแล้วอ่ะมัน ก็คุยกันในแบบในมุมของผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กที่จะแบบ จุกจิกจุกจิกเพราะว่าเรามีหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมันก็จะ ได้แป๊บเดียวคือพอหมดตรงนี้เราบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องทำงานละมันแบบเฮ้ยมันเราจะมาแบบทะเลาะเรื่องนี้หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะต้องพยายามแบบคุยกันให้เข้าใจฉะนั้นในวันนี้มันยังเข้าใจอยู่มันก็โอเคแต่เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไหมก็เลยต้องดูกันยาวๆ ให้ต้องให้เวลาเพราะว่า ด้วยอายุด้วยเนาะมันก็ถ้าจะคบก็อยากจะคบยาวๆอะไรเงี้ย
อันนี้เริ่มเปิดตัวบ้างหรือยังคะ
คนที่ถูกใจเรา
ฮะ
เริ่มเปิดตัวบ้าง
ยังผมไม่ได้ปิดนะ
อืมใครเห็นก็เห็น
ผมไม่เค
ใครเห็นก็เห็นอืม
ยปิดเลยผมไม่เคยปิดเลยผมไม่เคยแบบแอบคุยหรืออะไรก็คุยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็รู้หมด
อืม
ไม่เคยแบบห้ามเจอเพื่อนคนนั้นห้ามเจอเพื่อนคนนี้ไม่ก็จะอยู่ใน สังคมของเราตลอดเจอเพื่อนๆเราตลอดอะไรเงี้ยก็แล้วก็ไปไหนมาไหนผมก็ไปห้างไปกินข้าวไปไม่ได้แบบ
ไม่ได้
ไปเที่ยวผมไม่ได้เป็นคนไม่ได้ปิดแต่ว่า บางทีที่ไม่ได้พูดเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็น privacy ของตัวเขาด้วยของเราด้วยเพราะว่า เราเป็นคนสาธารณะบางทีเราไม่อยาก เลิกหรือว่ามีปัญหาอะไรต้องมานั่งแถลงข่าวหรือมานั่งบอกคนอื่นเพราะว่า คนที่ มันเจ็บปวดมันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วเรายังต้องมาบอกคนอื่นอีกว่าเราเจ็บปวดอะไรบ้างก็ยิ่งเหมือนยิ่งย้ำแผลของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่า
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างเห็นว่าเล่นหลักเลยแล้วก็ จัดเต็มทุกซีน
หนังเข้าวันที่6เมษายนนี้ครับอาตมาฟ้าผ่าครับก็คือเรื่องนี้จริงๆตอนทางทีมติดต่อมาเนี่ยบอกว่าให้เป็นพระเอก เราก็ โอเคเราเคยได้เล่นภาพยนตร์บ้างแบบแสดงนำบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยได้เป็นแบบ ตัวเอกแบบเอกจ๋าๆจริงๆก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจก็เลยโอเคตกปากรับคำไปพอมารู้อีกทีนึงก็คือเป็นพระเอกนี่คือเป็นไม่ได้เป็นพระเอกอย่างเดียวคือเป็นพระที่เป็นตัวเอก คือเป็นพระที่เป็นตัวเอก
ก็คือเป็นพระของจริง
แล้วเราก็ไป fitting ก็เราก่อนถ่ายหนังก็มี fitting มีอะไรเงี้ยครับก็ลองไป fitting พอวันที่เรา fitting เนี่ย มันก็จะต้องมีเอฟเฟกต์ในการที่เราใส่แบบผมแบบเอฟเฟกต์ที่ไม่มีผมอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าพี่ถ้าผมใส่อย่างเงี้ยผมต้องมากองก่อนกี่ชั่วโมงเพื่อจะทำเอฟเฟกต์ คือสอบถามแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณทุกครั้งที่มาต้อง2ชั่วโมง
ก่อนเวลานัด
ก่อนเวลานัดผมก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่ได้อย่างเงี้ยมัน หนึ่งอ่ะผู้กำกับทำงานยากด้วยเพราะว่าเราเป็นคนเหงื่อเยอะแล้วถ้าออกไปตอนกลางวันอย่างเงี้ยผมคิดว่าเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะหลุดต้องมาคอยซ่อมอ่ะแล้วมันก็ดูไม่ professional ด้วยเราก็เลยบอกเขาว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมโกนจริงเลยผมก็เลยโกนจริงหมดโกนคิ้วโกนหนวดโกนผม จริงหมดทุกอย่างครับเพื่อจะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
แล้วมันไม่กระทบกับคอนเสิร์ตเราเหรอพี่โอ๊ต
อ๋อเพราะตอนมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมมาหยุดงานคนอาจจะไม่ได้สังเกตจริงๆแล้วผมมีช่วงหนึ่งที่ผมหยุดงานไปประมาณ2เดือนก็คือเพื่อถ่ายเรื่องนี้เลยแล้วผม fix คิวไว้ให้เขาเลยว่าขอให้อยู่ใน2เดือนนี้เท่านั้นเดี๋ยวผมจะโกนให้แล้วก็จะได้ผมจะได้ทำงานต่อเราจะได้วางแผนได้ว่าต้องถ่ายสต็อกรายการกี่ EP แล้วก็ต้องทำอะไรไว้บ้างเผื่อที่ จะพอที่จะ on ตอนที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยครับ
นอกจากแบบว่าโกนผมโกนคิ้วแล้วเห็นว่าพี่โอ๊ตคือแบบว่าเล่นเองคือในเรื่องเห็นว่ามีเอฟเฟกต์พวกระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเล่นเองหมดทุกอย่างทุกซีนครับเล่นเองหมดจะมีอยู่แค่ซีนเดียวที่ไม่ได้เล่นเองซึ่งมันก็เป็นพี่
เล่าให้ฟัง
double ที่เล่นเพราะว่ามันเห็นแค่ด้านหลังเนี่ยครับแต่ส่วนใหญ่จะเล่นเองเกือบทั้งหมดเลยประมาณ 95% เนี่ยเราเล่นเองหมด ไม่ว่าจะเป็นซีนที่วิ่งในป่าหลบระเบิด CG พวก green screen ที่ต้องกระโดดนั่งร้านลงมา สูงประมาณแบบตึกแบบ3ชั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีขึ้นเครนขึ้นสลิง ในบึงอ่ะบึงแบบบึงจริงๆอ่ะบึงแบบน้ำบึงอ่ะ ถ่ายแบบตีสี่ตีห้าลากแล้วก็ต้องมีเรียนดำน้ำเพื่อจะเล่นซีนที่ดำน้ำ ลงไป เจอพญานาคอีกแบบโหหนักหนักมากครับหนักสุดๆแต่แล้วก็เล่นเองหมดพยายามเล่นเองทั้งหมดเพราะว่าอยากให้หนึ่งพี่ๆก็ทำงานง่ายด้วยสองเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำในเรื่องเนี้ยเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำมันอีกแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดีในการที่เราได้ทำ
หนักขนาดนี้มีพลาดบ้างไหม
ไม่มีพลาดครับแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ โหตีนเปิดแบบสุดๆเพราะว่า ตอนที่เราวิ่งอ่ะมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นแบบพวกซิลิโคนในการที่แปะเท้าให้วิ่งอย่างเงี้ยพอวิ่งรอบแรกอ่ะเราก็ไปยืนมองในกล้องอ่ะเราเห็นแล้วว่าซิลิโคนมันหลุดแล้วมันเวลาเราเลยคิดว่าถ้ามันไปอยู่ในจอใหญ่ที่เป็นภาพยนตร์คนจะเห็นว่าเนี่ยเราไม่ได้ถอดเท้าจริงๆก็เลยบอกพี่เขาบอกพี่เดี๋ยวผมถอดเลยผมวิ่งตีนเปล่าเลยแต่พี่เคลียร์หินให้หน่อย มันไม่มีทางหมดหรอกครับหิน
พี่โอ๊ตอันนี้คือในทุกซีนพี่โอ๊ตได้มีการแบบว่าเหมือนดูแล้วก็ได้มีการได้คุยกับทางทีมงานก่อนใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงๆช่วงที่ผ่านมามันก็มีเขาเรียกอะไรนะวงการพระเหลืองมันก็มีกระแสนะกลัวแบบภาพยนตร์ออกมาแล้วมันจะมีช็อตไหนที่เผลอพลาดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย คือตอนนั้นนะตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีกระแสมากขนาดนี้สองคือ เราไม่ได้ คือในบทเองอ่ะตัวพระจืดเองตัวเราเองอ่ะผมก็ มันไม่ได้มันพูดไงดีมันไม่ได้หาบ ขนาดนั้นอ่ะเป็นแค่เป็นพระที่พูดจาตลกแล้วก็แต่ว่าด้วยบทเองอ่ะไอความทะลึ่งตึงตังความอะไรมันจะไปอยู่ฝั่งพี่ป๊อป แต่เราเองอ่ะเราแค่เป็นคนที่เป็นพระที่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรไปตามหาอะไรต้องการอะไรมันจะไม่ได้แบบโอ้โหโหวกเวกเอะอะโวยวายอะไรขนาดนั้นทุกอย่างทำมันมีเหตุผลในการรับของมันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเห็นแบบว่าเล่นกับพี่ป๊อปด้วยเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ๊ต
ครับ โหสนุกสุดๆคือมันไม่ได้แค่พี่ป๊อปครับมันมีน้องโอ่งมีคาริสามีน้องฝนมีอาไทยมีแก๊งเด็กวัดมีพี่ชาลีคือทุกคนในกองอ่ะสนิทกันหมดแล้วก็มันเหมือนเป็นคนที่มันอยู่ในจักรวาลเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนเราไปกองไปเจอเพื่อนอ่ะมันก็สนุกมากแล้วก็ทุกคน energy เต็มมากแล้วตอนเล่นอ่ะมันสนุกมากนะตอนที่เราถ่ายมันสนุกมากเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ต้องสนุกมากแน่เลยเพราะว่าขนาดตอนถ่ายเรายังรู้สึกว่ามันสนุกเลยฉะนั้นเนี่ย จริงๆอยากให้ทุกคนอ่ะออกมาดูเพราะว่ามันหนังมันทุกคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนิทกันขนาดนี้มีใครนอกบทแบบทำให้หลุดขำหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ตอนเข้า
เอาจริงๆนะขำตลอดเราเห็นหน้ากันอ่ะเรารู้แล้วอ่ะว่าไอเนี้ยมันเป็นคนตลกอ่ะแล้วมันก็พูดกับเราบางทีก็ตลกยิ่งไอโอ่งเนี่ยไอโอ่งเนี่ยตัวตลกเลยไอโอ่งเนี่ย ท่องบทนะเชื่อไหมมันท่องบทของทุกคนได้หมดสมมุติจะเข้าซีนแต่มันไม่ได้ท่องของมันได้คนเดียวนะมันท่องของเราได้ด้วย แล้ว คนอื่นท่องผิดอ่ะในระหว่างถ่ายอ่ะมันทำอย่างเงี้ย ในใจแล้วก็มึงเล่นไปก่อนสิเล่นให้มันจบซีนไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผู้กำกับเขาบอกเองมึงไม่ต้องยุ่ง cut ทำ cut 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 อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดบางอันนะซีนง่ายมากเลยนะแต่เล่นแบบ20 take เนี่ย
อืม
ก็มีเพราะตลกแล้วพอมันตลกแล้วมันหลุดมันจะเราจะต้อง เข้าใจใช่ไหมเวลาเราหลุดขำอะไรมันต้องแบบมันต้องมีสมาธิแป๊บหนึ่งในการที่เราจะแบบ
อืมอืม
กลับมามีสมาธิในการทำงานเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย